สวัสดีเพื่อนๆชาว Call of Dragons นะครับสำหรับคลิปก่อนที่ผมจะ มาเปลี่ยนเผ่าให้ดูเนาะแล้วผมเปลี่ยนไม่ได้ วันนี้เพื่อนๆสงสัยว่าเปลี่ยนเผ่ามันเปลี่ยนยังไงบ้างใช้อะไรบ้างผมจะมาเปลี่ยนเผ่าให้ดูนะครับ นี่ครับเราก็เลือกเผ่าที่เราต้องการนะ อย่างผมจะเป็นเผ่านี้ครับไวเดอร์เบิร์กนะครับ ผมจะเปลี่ยนให้ดูเลยนะ เป็นไฟล์ อันนี้นะครับดูนะครับ มันจะเป็นหน้าต่างอย่างนี้เลยเนี่ยว่า นี่ตัวนี้จะกลายเป็นตัวนี้นี่มันมีเทียบ stat ให้ด้วยนะครับว่าเทียบ stat ยังไง นี่ stat เท่ากัน ตีใกล้ก็เท่ากันดูนะครับ มี stat ให้เทียบนะ นี่เห็นไหมครับ พลังโจมตีทหารม้าก็จะเพิ่มขึ้นเพราะกลายเป็นตีใกล้เนาะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ก็น่าจะ ไม่มีอะไรนะครับงั้นผมจะกดเปลี่ยนให้ดูเลยนะครับ ไป3 2 1ไปครับ ต่อไปเอาอันนี้ก็ไม่มีอะไรตกแต่ง โอเค ผมก็ไม่ตกแต่งอะไรนะ เดี๋ยวผมจะมาตกแต่งที่หลังนะครับ กดต่อไป อันนี้นะครับ มันจะบอกว่าคุณต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขเหล่านี้ 1 ไม่มีกองทหาร ก็มือคือเหมือนย้ายเมือง 2 ถ้าเมืองและกองทัพของคุณไม่อยู่ในการต่อสู้ ก็คือ ไม่โดนตีนะครับ 3 ขณะนี้ไม่มีกองทหารที่ได้รับการฝึก ก็คือเราไม่ได้ฝึกทหารเอาไว้ ไม่ได้สร้างทหารนะครับ ถ้าภาษาบ้านๆ โอเค อันนี้จะเป็นเตือนว่าเราไม่ได้รับผลกระทบอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมก็จะกดยืนยันไปเลยนะ นี่ครับ ก็จะเปลี่ยนเผ่าแล้ว โอเค มันก็ต้องโหลดเกมใหม่นะ เพราะโหลดเกมใหม่ก็คือการแบบโหลดบ้านเราใหม่อะครับ โอเค สักครู่นะครับ ใช้เวลาในการโหลดแป๊บนึง นี่ครับ บ้านผมก็เปลี่ยนเป็นไวเดอร์เบิร์กแล้ว ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ